สวัสดีนะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็อยู่กันใน map ของ Tower Defense กันอีกแล้วค่ะ ซึ่งเขาก็มีการอัปเดต patch ใหม่เข้ามานะ ก็จะมีด่านใหม่ที่ชื่อว่า Palm Paradise ค่ะ ซึ่งเราเนี่ยยังไม่เคยเข้าไปเล่นกันเลยนะ
ด่านไม่แกะกล่องเลยดูซิว่าด่านนี้จะโหดขนาดไหนกันนะ
วันนี้จะลองเล่นในแบบ hard ดูนะ ใครโหวตได้มากระโดดกัดคอแล้วนั่นไง
เฮ้ยมี Nightmare ด้วย <laughs> ไม่น่ารอดนะเราเนี่ย
ได้กัดคอคนละ <laughs> ก็คือตอนแรกเนี่ยเราจะต้องรีบมาวางที่จุดยุทธศาสตร์ ตรงที่เจ้าพวก Skibidi เกิดเลยนะคะ
ตรงนี้เนี่ยนะวางเร็ววางเร็วมันมาแล้ว
เราต้องรีบสกัดก่อน ถ้าเราสกัดมันไม่อยู่แล้วก็ปล่อยให้มันเป็นแถวยาวต่อไปเนี่ย โอกาสที่เราจะแพ้ก็จะมีสูงนะคะ แต่ว่าถ้าเราสามารถสกัดหยุดมันไว้ตั้งแต่ต้นสายได้แล้วเนี่ย เราก็มีโอกาสจะชนะนะ ตอนนี้เราก็วาง TV Man ลงไปค่ะ
แต่ถ้าเราวางตรงเนี้ยเรายิงได้ทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยนะเดี๋ยวก่อนมันเข้าเส้นชัยอ่ะมันก็จะวนมาตรงนี้อีกรอบนึง
เราต้องวางหมากดีๆนะเราถึงจะมีโอกาสชนะเจ้าพวก Skibidi
โอ้ยดูของเพื่อนเราดิยิงกันใหญ่เลย
เราต้องแบ่งทีมกันนะ ทำงานกันเป็นทีมเวิร์กนะ ตอนนี้เราจะมีเจ้า Speaker ตัวนี้เหรอ เป็นแมงมุม speaker spider เนาะ ตัวนี้น้องก็ช่วยได้เยอะนะ
มันวิ่งตามไปด้วยอ่ะ
นี่ของเพื่อนเรามี Pasture Man
โอ้ยอย่างเท่เลยอันนี้ Robux นี่นะ
ใช่ Pasture Cameraman ดูดิมันบินเอาไม้ดูดซ่วมไปตีเจ้าพวก Skibidi ให้เสร็จเลยอะแล้วก็เรามาดูแถวตรงนี้ที่บ้างดีกว่า
มันมากันแล้วทำไงอ่ะ
ตอนนี้มันทะลุทะลวงมาได้แล้ว
ไม่น่ารอด
เราต้องรีบวาง TV Woman เข้าไปช่วย TV Woman เนี่ยเขาก็จะพ่นไฟใส่นะ แต่ว่าถ้าบอสเกิดแล้วก็จะต้องระวังดีๆแล้วล่ะ เราจะต้องกระจายจุดการวางไปก่อนนะ ข้างหน้ายังพอไหวหรือเปล่าเนี่ยน่าจะยังพอไหวนะ
เฮ้ยดูดิ เขามีถือไม้ดูดซ่วมแล้วหนึ่งข้างด้วย
เฮ้ยมาแล้วมันมาแล้วเฮ้ยแต่ว่าเพื่อนเรามีผู้ช่วยดูดิไอ้เจ้าพวกคาเมล่ามันวิ่งบนสายพานได้อะแต่ว่าถ้า Skibidi มาชนมันก็จะตายแอกเลยใช่ไหมตอนนี้จะเป็นตัวปั๊มเงินของเราค่ะ ก็มันจะช่วยเก็บเงินให้เราได้เงินเยอะขึ้นนะเราวางไว้ตรงนู้น ตรงนี้เราต้องรีบอัปเกรด TV Man ของเราค่ะ จะทำให้เราเนี่ยยิงได้แรงขึ้นนะ อัปเกรดให้สุดๆไปเลย ยิ่งถึงเลเวล 4 แล้วก็เขาบอกว่าโหดจุกๆเลยนะ ตอนนี้ก็รอเวลาให้เจ้าพวก Skibidi นะคะ มันบุกเข้ามาอีก wave ค่ะ นั่นไง พูดยังไม่ทันขาดคำเลยอ่ะ มันเข้ามาแล้วอ่ะ มาเป็นขบวนรถไฟเลยอ่ะ แล้วเข้าพวกเรา Cameraman พวกนายสู้คะนะ
เฮ้ยแย่แล้วอ้อมยิงไม่ตายเลยแต่ละตัว
นายคือความหวังของหมู่บ้านนะ แต่ว่าถ้าเจอเจ้าพวก Vacuum แล้วก็เจ้าพวก Vacuum เนี่ย มันเป็นสายแท้งใช่ไหมมันก็จะถึกมากๆเลยอ่ะ
บอสเข้าไปแล้วทำไงอ่ะ
ไม่ต้องทำยังไง เดี๋ยวไปถึงฝั่งเขาแล้วมันก็ตายแอกอยู่ดีแหละ
เราใช่ไหมไตเอก
แล้วไม่ตายแอกแน่นอน เพราะว่าเราวางแผนกลยุทธ์ไว้ดีแล้ว แต่ถ้าเป็น Nightmare เราอาจจะตุยได้นะ
ไม่น่ารอดนะพี่เคนว่า
เพราะว่าเรายังไม่มีตัวที่ยิงแรงๆเนาะ มาแล้ว Titan Cameraman ของเขา ยิงมาเลยลูก ยิงเข้าไปลูก
โอ้โหตัวยังใหญ่เลยเบลเลอร์เลย
ดีมากลูกดีมาก
ยิงเข้ามายิงเข้ามา
เดี๋ยวต้องอัปเกรดให้มันแบบว่ายิงแรงกว่านี้เลยนะ โอ้โห ดูดิ Skibidi มันหายไปหมดเลยมันโดนยิงงานเลือดมันลดซวบๆเลยดูดิ
ชีวิตดีดี
เฮ้ยของน้องมี Speaker Woman ด้วยเหรอเต้นอย่าเลย
อุ้ยน่ารักอะใส่หูฟังด้วย
เขาเป็นสายเต้นสาย dance
อยากได้บ้างอะเมื่อไหร่จะเปิดกาชาได้บ้างเนี่ย
อยากได้ก็ต้องซื้อเปิดกาชาให้ได้นะแต่ว่าตอนนี้เรามี TV Man แล้วเขาก็ช่วยได้เยอะอยู่นะมีไททันของเขาก็เก่งนะ
โอ้โหตายซุบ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 เลย
มันมาแล้วมันต่อกันเป็นขบวนรถไฟมาเลยดูดิเฮ้ยอย่าบอกก็ว่าจะแหลกอ่ะอย่าเพิ่งแหลกนะเราต้องรีบฆ่ามันให้เป็นขบวนแถวให้เยอะๆเลยนะเพราะไม่งั้นมันจะแหลกนะคะโอ้ยยิงเข้าไปยิงเข้าไปอย่าปล่อยให้มันเข้ามานะ
มากันใหญ่แล้ว
มันจะฝ่าด่านมาได้แล้วเร็วค่ะพวกเราทำงานกันเร็วโอ้ สงสัยตอนนี้ต้องเพิ่มพลทหารแล้วแหละ
แบ่งตังค์พี่เคนบ้างดี
แบ่งกันไม่ได้ต้อง skip wave เอานะอุ้ยดูดิ Speaker Woman น่ารักมากเลย <laughs> โอ้มันเต้นดึงดังดึงดังดึงดังอ่ะโอ้โอ้มาแล้วมาแล้วเฮ้ยต้องเพิ่มต้องเพิ่มต้องเพิ่ม Titan Cameraman อัปเกรดเข้าไป
โอ้โหสองตัวเลยเหรอ
นั่นแหละสองตัวต้องยังไม่พอเขาว่าเขาจะเอาหลายๆตัวนะ
นี่ไงพี่เคนเอา TV Man นี่วางไว้รัวๆเลยช่วยกันฉายแสงเข้าไป
ใช้เข้าไปใช้เข้าไปอย่าปล่อยให้มันเข้าไปได้นะพักพวก
เหมือนเข้าไปกันใหญ่แล้วดูดิ <laughs> เดินมาสวนหลังบ้านตัวเองไม่ต้องเกรงใจเรานะ
โอ้ Mutant Toilet ไปนู่นแล้ว
ไปกันหมดแล้ว
มันเดินไปนู่นแล้วพวกเรา
เสียจุยไม่รอดแล้ว
อัปเกรด Titan Cameraman ก่อนโอ้ยยังไม่ 3,000 เลยโอ้ย 3,000 แล้วดิขออีกไม่กี่ร้อยนี่ไงได้ละ 3,000 เดี๋ยวอัปเกรดเลยดีกว่านะ max level แล้วดีมากดีมาก Titan Cameraman เดี๋ยวนะมันจะออกมาอีกเรื่อยๆใช่ไหมเนี่ยทำไงดีล่ะยังไม่หมดเลยเพราะว่าตอนนี้แค่ wave ที่18เองนะเนี่ย
รู้สึกว่าจะ50 wave เลยนะเนี่ย
50 wave ไปหรอโอ้แม่เจ้าจะไหวไหมเนี่ยแล้วเข้า Speaker Woman เต้นแล้วเต้นเร็ว
ทุกคนสู้เขา
เขาบอกว่า Speaker Woman นี่เขาเดบิวต์มาแล้วนะผ่านการเดบิวต์ที่เกาหลีมาแล้วนะ <laughs> เพราะฉะนั้นเขาจะเต้นเก่งเป็นพิเศษเลยนะ
โอ้ยโยกโยกโยกจนหัวสั่นไปหมดเลย
มาแล้วมาแล้ว Skibidi มันต่อแถวขบวนมาแล้วโอ้ เลือดมันลด <laughs> อุ้ยอุ้ย Large Toilet มาแล้วไหวไหมเนี่ยแล้วค่ะเราต้องอัปเกรดขออีกหน่อยไม่ไง max level แล้วยิงมันเข้าไปเลยลูกโอ้โห เลเซอร์ของนายนี่มันสุดยอดไปเลยถ้าอย่างนั้นเราจะต้องเพิ่มจำนวน Titan Cameraman นะขึ้นไปอีกไปอัปเกรดเข้าไปเดี๋ยวลองเงินกันเถอะถ้าเงินเยอะแล้วก็รับรองเลยว่าพวกนายไม่รอดแน่
โอ้โหจะได้เกิดไหมล่ะเนี่ย
เอาให้มันกระจุกอยู่ตรงเนี่ย
<laughs> ไททันตั้งกี่ตัวแล้วเนี่ย
เพื่อนๆเราในทีมเนี่ยก็มีตัวเก่งเยอะหลายตัวเหมือนกันนะ
เฮ้ยนี่เราก็มาถึงเว็บ24นะไม่น่าเชื่อเลย
เพราะว่าทุกคนช่วยกันไงมันถึงสกัดเจ้าพวกบอสได้นะ
นี่ไงพ่นเข้าไปพ่นเข้าไปทุกคนยิงเข้าไป
เกือบแล้วเกือบแล้วอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวจะถึงแล้วเพื่อนตุยอย่าให้ตุยนะ
ยังได้อยู่ได้อยู่
อย่าปล่อยให้มันลอยนวลอันนี้ก็โหดเกินดูดิโอ้ มาเป็นกองทัพเลยอ่ะไม่ปล่อยให้มันเดินไปเลยนะเนี่ยดูดิ
เริ่มอยู่ตัวนะน่าจะไหวนะด่านนี้
เริ่มละเริ่มละเริ่มได้ละ
หวังว่าเราจะไม่ไปแหลกตายตอนด่านสุดท้ายนะ
ก็คงจะไม่แหลกหรอกถ้าเราสามารถคิวเจ้าพวกลูกกระจอกนี้ให้หมดได้นะ
เฮ้ยเอาแบบเต็มแมปไม่ได้เหรอเราใจดี
โอ้ยงั้นมันก็จะแหลกกะดิเฮ้ยถ้าใครออกก่อนนี่ขาดทุนนะ
เฮ้ยดูดิมันมีไททันตัวเปียกด้วย
<laughs> เพราะว่าถ้าชนะได้เงินหลายร้อยอยู่นะ
เห็นไททันตัวเล็กเปล่ามีกล้องอยู่ที่ไหล่ด้วยน่ารักเชียว
อันน่าไปไม่รอดแน่เจ้าพวก Skibidi มาแล้วมาแล้ว
มันยิงแสงกันใหญ่เลย
เรามีทหารเยอะ <laughs> ไซแอน Cameraman ได้ทำงานแล้วเข้าอุ้ยออกมาใหญ่แล้วกลับจะไม่ให้มันเดินมาเลยใช่ไหมน่าโอ้โหจ่อกันใหญ่เลย
อย่างนี้เขาเรียกตายคาประตู
โอ้จ่อหน้าประตูใหญ่เลย
เออมันมาแล้วมาแล้วไถมาแล้วอ้อม
ให้โอกาสบอสเดินบ้างนะ
มาแล้วมาเป็นขบวนเลย
มาเป็นขบวนก็ยิงเลยดิรออะไรอ่ะ <laughs> ยิงอัดเข้าไปเลยอัดเข้าไป
ทุกคนยิงเข้าไป
ซอยทียิบกว่านี้มีอีกไหมเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวนายจะไม่แบบขยับแถวไว้เลยเหรอโอ้ นี่แบบว่ามันเบียดกันออกมาเลยแน่นยิ่งกว่าปลากระป๋องอีกนะเนี่ยโอ้มาแล้วโอ้โหชุมชนแออัดมากตอนนี้ตัวซ้อนกันเลยอะแทบจะเป็นร่างเดียวกันเลยเจ้าพวก Skibidi อะ
มันแทงให้เพื่อนไงเพื่อนข้างหลังมันก็จะยังไม่โดนยิงอะถ้าโดนหน้ามันยังไม่ตายอะ
ยังไม่เจอเจ้าพวกแว็กอัมนะเพราะฉะนั้นเราจะต้องเพิ่มตัวละครของเราเข้าไปอีก
นั่นไงแบ็คอัพมาแล้วดูนี่มันไถเพื่อนมาแล้วเนี่ย
เฮ้ย แย่แล้วยิงไม่เข้าต้องรอจังหวะมันหมุนตัวนั่นไงจังหวะหมุนตัวต้องรีบยิงยิงมันเข้าไปเลยถ้ามันเลิกหมุนตัวแล้วก็ยิงไม่เข้านะ
โอ้ ย ตัวใครตัวมันนะ
<laughs> หวยมันสมกับเป็นสายแทงจริงๆนะยิงเท่าไหร่ก็ไม่เข้ามันถึกอึดทนมากเลยอ่ะ
คือเวอร์ดูดิมันไถตัวมันเลเราหายเกลี้ยงเลย
ใช่มันไถอะพวกเพื่อนๆของเราตายเกลี้ยงเลยอ่ะโอ้ยแย่แล้วแย่แล้วต้องรอระยะทางที่มันจะหมุนตัวนะตอนนี้มันยังไม่หมุนตัวแต่ถ้านายหมุนตัวเมื่อไหร่แล้วก็เราได้ยิงนายแน่ๆเลย
แล้วมันจะหมุนตัวทำไมล้อฟรีอ่ะ
<laughs> อาจจะเป็นแบบว่าฟรีให้เรายิงฟรีอะไรประมาณนี้ช่วงจังหวะที่แบบว่ามันหมุนตัว
ดูดิมันไม่ยอมหมุนเลยนะหมุนแล้ว
หมุนแล้วหมุนแล้วแต่ว่ายิงไม่ทัน
ยิงเลยทุกคนยิงเข้าไป
โอ้ยยิงไม่น่าจะทันนะ
อยากช่วยยิงด้วยจังเลยเอาปืนมาหน่อยดิ
นั่นไงมันไถไปหมดแล้วไถ Cameraman ไปหมดแล้ว
โอ้ไม่หมดเกลี้ยงเลย
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวมันจะต้องอ้อมกลับมาด้านหลังอีกนะถ้ามันอ้อมจากด้านหลังมาด้านหน้ามันก็จะเจอกับเจ้าพวกไททันของเราอีกนี่ไงออกมาแล้ว
เว็บสุดท้าย
wave สุดท้าย wave ที่50มาถึงแล้ว
จะไหวไหมลุ้นจังเลยนั่งเล่นกันตั้งนาน
โอ้ยไม่ไหวได้ไงไททันเราเต็มไปหมด <laughs> ไททันช่วยได้เยอะเลยนะ
แต่ตอนนี้เพื่อนเราหายไปคนนึงนะ
ไม่เป็นไรนะถึงเพื่อนเราจะออกไปแล้วแต่ว่าทีมของเรามันก็ยังอยู่ที่เหลือนะ
ตุยเย่แน่นอน
ยังไงยังไงเราก็เอาอยู่เอาอยู่ใช่ป่ะพักพวก
ไม่น่าอยู่นะโอ้โห
แล้วเข้าไททันยิงเข้าไป
ไททันเอากี่ตัวนะโอ้โหแสบตาหน้าดู
ไม่เป็นไรนะ Mutant มันยังยิงเข้าอยู่นะดูดิ อย่าเจอเจ้าพวก vacuum อีกแล้วกัน
อย่างนี้เขาเรียกแสงสีฟ้ากระแทกตา
โอ้โหอันนี้เหมือนจะลนไฟอะไรสักอย่างเลยดูดิ
เออมาแล้วมาแล้ว
อีกนิดเดียวนิดเดียว
ตัวสุดท้ายแล้วใช่ไหมเนี่ย
เลือดมันหดแล้ว
ยิงไว้ทุกคนยิงเข้าไว้
เกือบแล้วทุกคนเราเกือบจะปกป้องฐานของเราได้แล้วอดทนเลยนะ
โอ้ยมันวิ่งแบบ non-stop เลยอ่ะ
โอ้ย
เรียบร้อย
เรียบร้อยวู้ฮู
เย้ ชโย
้ ในโหมด hard ที่เราก็ชนะจริงๆอ่ะเนี่ย ผมไม่น่าเชื่อนึกว่าเราจะแพ้นะเนี่ยเพราะว่าเพื่อนออกไปคนนึงใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันในยกที่2กันต่อดีกว่านะแล้วเราไปเล่นที่ map ของ Toilet City เลยละกัน
โอ้ว้าวด่านนี้ก็น่าสนุกนะไปลองดูกันดีจะไหวไหมเนี่ย
เดี๋ยวเราจะลองไปเล่นกันในยกที่2ที่เป็นแบบของ medium เราจะเลือกเป็นแบบ
Nightmare จัดไป
medium กันเนาะ
นึกว่าจะ Nightmare
เดี๋ยวเราจะเริ่มวางรากฐานของเรากันเลยนะเราก็จะเลือกวางเจ้า TV Man ก่อนเลยนะเราจะวางไว้ตรงนี้เตรียมประจันบานเลย
ทางนั้นพี่เคนวางเจ้าส้วมนี่เลยเอาโถส้วมชนเลย
ใช้แสงเข้าไป
กระแทกเลยกระแทกเลย
ยังไม่พอเราต้องรีบสกัดมันเอาไว้
โอ้โหแทบเป็นรถเลย <laughs> งานงอกแล้ว
ถ้าตอนแรกสกัดไว้ไม่อยู่แล้วก็มันได้ไหลไปแบบที่ฐานของเราแน่ๆเลย
โอ้โหไปยาวถึงบ้านแน่นอนเลยบอกเลย
เฮ้ยนี่ไงของน้องน่ารักเชียร์ตัวเล็กตะมุตะมิ
สู้ๆนะทุกคน
โอเคตอนนี้เราต้องวางเป็นเจ้าตัวเก็บเงินนะเราจะวางไว้สัก4ตัวแล้วกันเนาะตอนนี้เงินหมดละรอเงินไหลเข้ามาก่อน
อ๋อ รวยคนเดียวไม่แบ่งใครขอยืมตังค์บ้างดิ
ตอนนี้จะต้องเก็บเงินไปก่อนนะเอ้ยเอ้ยยิงใหญ่เลยยิงใหญ่เลย
โอ้ยเขาบ้าแล้วเขาบ้าแล้วทุกคนแย่แล้ว
มันไปแล้วมันไปแล้ว
ไม่น่ารอด game over แน่นอน
ไว้แต่เมื่อกี้โหมด hard เรายังเล่นผ่านเลยนะนี่มันแค่โหมด medium เองนะเนี่ยไม่ได้การเราต้องเอา TV Woman ออกมาช่วยเรา
ไหวเปล่าทันไหมเนี่ย
TV Woman เดี๋ยวเราจะต้องอัปเกรดเธอก่อนนะโอ้พ่นไฟแล้วพ่นไฟแล้วขอตั้งอีกหน่อยต้องการ500 ขออีก 500ได้มาโอ้กว่าจะได้เงินกว่ามันจะไหลมามันเดินช้าช้า
โอ้โห มากันเป็นขบวนเลย มากันใหญ่แล้วทำไงอ่ะ
ต้องคิวให้ได้เยอะๆก่อนนะ
หลุดกันเรื่อยๆนี่เริ่มได้เริ่มได้แล้วนี่เพื่อนเราเริ่มลงของเยอะแล้ว
ของน้องนี่ขี่หุ่นยนต์มาเลยโอ้ของน้องนี่ก็โหดไม่แพ้กันนะ
อย่างแท้นะตัวนี้
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
อยากได้บ้างจังเลยจะเปิดกาชาได้บ้างไหมเนี่ย
มันไหลมาแล้วมันไหลมาแล้ว
พี่เคนเปิดทีไรอ่ะมันก็ได้แต่พวกโถส้วมกับ TV Man กับ Camerawoman เนี่ยยิงกันไม่เข้าเลย
ตอนนี้เราก็วาง Titan Cameraman ลงไปแล้ว เขากำลังช่วยเรายิงอยู่นะโอ้ท่าทางจะต้องมากระจุกกันอยู่ตรงนี้นี่แหละอุ้ยเร็วเข้าเร็วเข้ายิงไว้ยิงไว้สกัดไว้อย่าให้ไปฝั่งนู้นได้นะ
ได้แล้วได้แล้วเอาเลยเอาเลยยิงเข้าไป
ยังไม่พอเราต้องเพิ่มตัวละครเข้าไปอีกอุ้ยดีนะเนี่ยว่าสกัดไว้ทันอัปเกรดก่อน แหม ใช้อัปเกรดนี่ก็ตังแพงเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ยเงินยังไม่ได้ทวีคูณเลยอะรอกันละกันโอเคอัปเกรด TV Woman ก่อนนะ จะได้แบบเผา burn แรงๆเนาะ
พี่เคนบอกเลยพี่เคนมี sense บอกเดี๋ยวเล่นตานี่จบแล้วไปเปิดกาชาได้ legendary แน่นอนเลย
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว burn เข้าไป burn เข้าไป ยิงเข้าไปยิงเข้าไปนั่นแหละนั่นแหละอย่างนั้นอย่างนั้นดีมากดีมาก
แม่โหมดนี้มันชิลจุงเบย
ตอนนี้เจ้า Skibidi ก็ต่อแถวเรียงหน้ากันเข้ามาแล้วนะ แต่ว่าไม่คารนามือของเราหรอก เพราะว่าเราเพิ่มตัวละครโมเดลของเราไปเพิ่ม โอ้โห ช่วยกันยิงอย่าเลยไททันน่ะ
ช่วยกันลุมช่วยกันลุม
ตอนนี้ก็อมใกล้จะพักยกแล้วนะ จะต้องไป wave ต่อไปกันต่อแล้ว เราต้องรีบอัปเกรดตัวละครของเรากัน โอ้โหเงินไหลมาเทมา แต่ว่าเงินก็ยังไม่เยอะอยู่ดีอะนะต้องรอสักพักอะเนาะ
โอ้โห อ้อมยิงอัดประตูเลยเหรอเนี่ยมันไม่ได้เดินเลยดูดิ
ไม่ให้เดินออกมาจะต้องนี่อยู่คามันตรงนี้นี่แหละ เอามันตรงนี้นี่แหละ ห้ามไปไกลไปกว่านี้นะอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว โอ้ยยังไม่ถึงรอกระตังแป๊บนี่ไงเงินกระโดดมาแล้ว อัปเกรดเลยละกัน ต้องรออีก 2,000 นะ ไม่เป็นไร แค่นี้ก็โหดแล้ว
นั่นตังอ้อมมานะดูตังพี่เคนยังไม่กระดิกเลย
ดูดิ ไม่ยอมให้ไปเลยตันทางไว้เลยอ่ะกะว่าไม่ให้เดินต่อได้เลยนะ
เฮ้ยเห็นโถส้วมพี่เคนว่านี่กระแทกกระแทก <laughs> ชนกันรัวๆ
ขอบอกว่า medium มันง่ายอ่ะ มันจะต้องเล่นแบบเป็นพวกโหมด hard หรือ nightmare นะ
นี่ง่ายแล้วเหรอเนี่ย
ใช่ medium มันง่ายอ่ะ ดูดิ มันไม่เดินเลยเห็นเปล่า
โอ้ยพี่เคนลุ้นใจจะขาดแล้วเนี่ย
เนี่ยมันตันทางอยู่ตรงเนี้ย เพราะว่าถ้าเรามีตัวโหดๆอ่ะ มันก็จะช่วยเราได้เยอะเลยแหละ
ดูพวกของพี่เคนดิโอ้โหชนเลือดไม่ลดเลย
เฮ้ยแต่มันเริ่มเยอะนะเริ่มเยอะแล้วนะ
เอ้ยมากันใหญ่แล้วยิงไม่ทันแล้ว
ต้องรีบอัปเกรดแล้ว ว้ายโอ้โห มากระจุกกันอยู่ตรงนี้อีกแล้ว
นี่เวฟ24แล้วอีกนิดเดียวเท่านั้น
เราก็จะยิงอัดไปเลย เพราะว่าบอสมาแล้ว
โอ้โหท่าเดิมเลยนะอ้อม <laughs> ยิงอัดประตูเลยทีเดียว
แต่ว่าบอสไม่ค่อยโหดสักเท่าไหร่หรอก เจ้าตัว vacuum โหดกว่ากันเยอะเลยนะ
เนาะมันชอบมาถ่ายให้เพื่อนน่ะ
นี่ มาแล้ว Titan Cameraman อีกตัวหนึ่ง อัปเกรดเข้าไป เอาให้เต็ม max level เลยนะ
โอ้โหถ้าของจริงเป็นอย่างนี้นะต้องพวกโถส้วมเละแน่นอนบอกเลย
เขาบอกว่าอีกกี่ wave อีกกี่ตัวก็บอกยันนะ ยกเว้น Nightmare ที่เราแบบว่ายังไม่ไหวจริงๆอะเนาะ ตอนนี้คือพยายามจะไหลมาให้ได้เลย โอ้โห เจ้าบอส Toilet มันพยายามจะแบบดันเข้ามานะ
เดี๋ยวเราพี่เคนมีไททันกันนะเดี๋ยวไปลอง Nightmare กัน
Pusher Man ก็เก่งนะ เอาละยิงแล้วยิงแล้วว้าว
อีกนิดเดียวเท่านั้น
อันนี้คือเขากำลังจะยิงอัดใครเนี่ย
นี่ไงยิงอัดบอส wave สุดท้ายแล้ว
โอ้โห ไม่ได้เกิดหรอก
เอาเลยทุกคนสู้เขาสู้เขา
โดนสกัดก่อนนะไม่ทันได้เกิดหรอกดูดิ
ไม่ได้ออกเลยยิงอัดประตูเลย
<laughs> น่าสงสารน่ะไปไม่ถึงครึ่งทางด้วยซ้ำมะเนี่ยตอนนี้ก็ wave ที่ 30 แล้วใช่ไหมเอาล่ะพวกเรายิงอัดมันเข้าไป มันยังไม่แหลกนะ เพราะฉะนั้นมันก็ยังยิงให้ตายเรื่อยๆอะเนาะ
โอ้ยแบบนี้ละสิวๆบอกเลยสัก100 wave ก็ยังได้
นี่เลย เพิ่ม Titan Cameraman เข้าไปอีก มันยังไม่พอให้มันยิงอัดเข้าไปอีกนั่นแหละนั่นแหละ
ยังจะเยอะกว่านี้อีกเหรอ แย่แล้ว
นั่นแหละ มันยังวางได้อีกก็วางไปเลย
น่าสงสารโถส้วมอ่ะ
โอ้ยดูดิ <laughs> มันมายังไม่แบบว่าพ้นทางโค้งเลยมันก็ตายแล้วอะตอนนี้ก็จะเป็น Mutant Toilet นำหน้าไปเนาะ โอ้ย ไม่ไหวแล้วมั้งเพราะว่าบอส Toilet นี่ไปไม่ถึงฝั่งฝันนั่นนะ จะเลี้ยวก็ยังลำบากเลยนะ เห็นปะน่ะ เลือดลดพวบๆเลย
เอานะทุกคนสู้ตาย
เกือบแล้วเกือบแล้ว
หมดแถวแล้วเย้เชียว
วู้ฮู้ นี่เราก็ชนะในเลเวลของ medium แล้วเนาะ
อย่างมันน่ะ
อ๋อใช่จ้าถ้าอย่างนั้นเราขอไปฟาร์มของกันต่อกันนะ ถ้าชอบเกม Tower Defense ของ Cameraman แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย